The Last House on the Left วิมานนรกแดนคน เล่าเรื่องราวของมารินักว่ายน้ำ พ่อและแม่ไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศริมทะเลสาบ พอไปถึงก็อยากไปหาเพื่อนใหม่ซะอย่างนั้น เพื่อนใหม่นางทำงานอยู่ในร้านขายของชำ วันนั้นก็มีชายหนุ่มหน้าเจียมเจียมเข้ามาซื้อของ และก็ชวนพวกเธอนั้นไปปุ้นในโรงแรมของเขา จนไปเจอกับโจรโรคจิตสามคนที่เพิ่งหนีการจับกุมของตำรวจมา อีเพื่อนใหม่ของนางเนี่ยนะฮะ ก็ถูกกระซวกด้วยมีดหน้าหลังจนตาย ส่วนมาริก็ถูกซ้อมและก็ถูกล่วงละเมิดอย่างรุนแรง เอาปืนไล่ยิง นางกระโดดน้ำในทะเลสาบว่ายหนี และก็โชคดีที่ไม่ตายหนีรอดมาได้ครับ พอตกดึกพายุมา ไอ้พวกโจรโรคจิตก็ดันมาหลบฝนที่บ้านพ่อและแม่ของมาริ พ่อใจดีมากนะครับที่ให้พักพิงด้วย แม่ก็ตอนนั้นไม่รู้นี่ว่ามันทำอะไรกับลูกของเขา แถมพ่อเนี่ยเป็นหมอช่วยรักษาพวกมันด้วยนะครับ พอตกดึกมาริก็กระเสือกกระสนลากสังขารกลับมาบ้านจนได้ พอพ่อแม่รู้ว่าไอ้โจรสามตัวมาทำกับลูก พ่อแม่ก็เลยชวนกันเก็บไอ้โจรพวกนี้ทีละคน มันก็หืดขึ้นคอเลยนะครับ บ้านเละเทะกันเลยทีเดียว ทีเนี้ยเหลือหัวหน้าที่มันล่วงละเมิดลูกสาวของเขาเป็นคนสุดท้ายพอรุ่งเช้าทุกคนก็หนีไปได้ เหลือพ่อเอาไว้กับไอ้หัวหน้าโจรที่นอนสลบเหมือด พ่อก็จับมันนอน จับมันเอาหัวยัดเข้าตู้ไมโครเวฟ กดปุ่ม ไม่นานหัวก็ระเบิดตาย เท่านี้คือจบเรื่องครับ The Last House on the Left วิมานนรกเดนคน ก็มีอะไรหลายอย่างให้เราน่าจดจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีโจรสาวโรคจิตจะบ้าแก้ผ้าโชว์ปทุมถัน ไปไหนทั้งเรื่องก็ไม่รู้นะฮะ ขนาดต่อสู้ยันตัวตายก็ยังไม่ยอมใส่เสื้อผ้าเลยครับ ส่วนไอ้โจรโรคจิตสองตัวก็โรคจิตแบบสันดานดิบเลยนะฮะ ไม่มีความดีอยู่ในเซลล์ของร่างกายเลยสักนิด หนังก็เลยทำให้เห็นว่าพวกมันเนี่ยสมควรโดนแล้วครับ ส่วนตัวลูกสาวต้นเรื่องนะฮะก็สวยอยู่ครับ แหมกว่าจะเรียนรู้อะไร มันก็เกือบจะพาทุกคนซวยไปหมดแล้ว ก็เป็นการสอนคนดูในตัวว่าอย่าประมาท อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า เชื่อพ่อแม่ซะบ้างก็ดีนะครับ ไม่งั้นก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ส่วนฉากแก้แค้นเอาตัวรอดก็ถือว่าใช้ได้ดี บีบดั้งโจรที่เพิ่งรักษา เอาหัวโจรจุ่มน้ำ ยิงเข้าลูกตา เอาหัวยัดไมโครเวฟ ถึงจะทำให้เห็นขนาดนั้นก็ถือว่าสะใจน้อยไปหน่อยนะครับ โจรมันตายง่ายไป ตายแบบไม่สาสมกับสิ่งที่มันทำครับแต่ถ้ามาเปรียบกับหนังเรื่อง I Spit on Your Grave เขาก็สู้ไม่ได้เลยนะฮะ เขาแก้แค้นสะใจเยอะกว่า เล่นซะสงสารในพวกโจรผู้ร้ายเลยครับ หนังจะพาไม่สนุกก็ตรงที่ครึ่งเรื่องแรกเนี่ยนะฮะค่อนข้างเดินเรื่องช้าพอสมควรอืดอาดยืดยาดจนอยากจะกดเลื่อนผ่านหลายครั้งเลยนะครับไอ้โจรนะฮะก็มีมิติเดียวส่วนพ่อแม่ก็กลายเป็นฆาตกรสนุกสนานกับการฆ่าซะอย่างนั้น เราได้เห็นฉากที่ทำให้ไม่สบายใจในเรื่องนะฮะโดยเฉพาะการล่วงละเมิดแต่มันก็ไม่ได้มากจนทนดูไม่ได้ครับอย่างเรื่องอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็น I Spit on Your Grave เดนนรกต้องตายหรือ Invisible คราบบาปมิอาจลบก็สู้เขาไม่ได้เหมือนกันครับเขาเนี่ยหนักหน่วงกว่าเยอะนะฮะเราควรจะได้เห็นการกระทำที่มันรุนแรงกว่าในหนังนั้นก็ได้ครับแต่หนังเขาก็ทำได้เพียงแค่นั้นทั้งๆที่เป็นอันเรทเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็นับว่าเป็นหนังแนวแก้แค้นแนวผู้ร้ายบุกบ้านที่ดูสนุกตรรกะเนี่ยก็ถือว่าช่างมันเถอะนะครับความสมเหตุสมผลของมันเนี่ยไม่มีหรอกและก็ไม่ต้องเอามาคำนวณด้วยเพราะหนังแบบเนี้ยดูเอาสนุกก็พอหนังเขาอยากให้คุณดูสะใจเท่านั้นเองแหละนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Last House on the Left วิมานนรกล่าเดนคนเอาไว้ที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ